ไฟถ่ายวิดีโอ Nagnahz รุ่น U600 อุปกรณ์ที่มาในกล่องจะมีดังนี้ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ อะแดปเตอร์ต่อไฟ ข้อต่อไฟสำหรับติดกับขาตั้งกล้อง ตัวไฟพร้อมแบตเตอรี่ 2 ก้อน ด้านหน้าของไฟจะมีบานดอสำหรับปรับองศาแสง ตัวบานดอนี่เป็นเหล็ก สวิตช์ด้านหลังปรับเลือกว่าจะใช้ไฟจากอะแดปเตอร์หรือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าใช้ไฟจากแบตเตอรี่ต้องใช้แบตเตอรี่ทีละ2ก้อนไม่สามารถใช้ทีละก้อนได้ ตัวปรับกำลังไฟเป็นระบบมือหมุน สามารถผสมสีได้ด้วยการหมุนลูกบิด มีเกลียว1/4จุดเดียวที่ด้านล่าง ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนไม่มี ไฟ U600 ตัวนี้ให้กำลังไฟสูงสุด 40 วัตต์